สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม Line Rangers นะครับผมก็ วันนี้นะครับเป็นวันซ่อมบำรุงฐานนะครับผมหลังจากซ่อมบำรุงฐานเสร็จประมาณเวลา 10 โมงนะครับก็จะมีตั๋วให้ 5 ชิ้นนั่นเองนะครับ ไปชมกันต่อเลยนะครับผมว่ามีอะไรต่อนะครับ อันนี้อาจจะมีการติดขัดเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้างบางส่วนนะครับผมเนื่องจากว่า เน็ตมันรวนนิดนึงนะครับ ก็เขียนมาแล้วนะครับผม Event Collabo ผ่าพิภพไททันนะครับผมก็มีรีวายนะครับมีตัว อีกตัวนึงไม่จำไม่ได้นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ <coughs> แล้วก็มีตัวเอเลนนะครับแล้วก็จะมีตัวที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้นะครับผมแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นนักวิจัยนั่นเองนะครับผม ก็ขออนุญาตแคปไว้เป็น ที่ระลึกหน่อยแล้วกันนะครับผม <coughs> คาดว่าอันนี้จะทำเป็น ภาพหน้าปกนะครับผม อันนี้เขียนว่าซีกนะครับผมก็จะเป็นตัวฟรีนะครับอยู่ในดาวโคลาโบนั่นเองนะครับผม ให้ฟรีมาแล้ว1ตัวนะครับ ส่วนป้อมก็จะเป็นตัวไททันนั่นเองนะครับ ตัวที่ผมมองนะผมว่าตัวไหนดูเทพมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเอเลนนะครับผมตัวที่2ก็น่าจะเป็นรีวายนะครับ ส่วนตัว อามินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมว่า skill จะเทพหรือเปล่านะครับจากเท่าที่ผมดูรอบที่แล้วนะครับผมที่เป็นตัวของ รีวายนะผมรีวายเนี่ยรอบที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเทพพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตัวซ้ำนั่นเองนะครับผม <coughs> อันนี้จะเป็นข้อมูลเดิมๆนะครับ เกียร์นั่นเองนะครับผม <coughs> เกียร์อันนี้นะครับ คาดว่าเกียร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับผมจะเป็นเกียร์7ดาวนะครับ ส่วน 5-7 ดาวเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเป็นแจกแบบว่า ส่งไปแล้วได้5ดาวนะครับผมแล้วก็ค่อยๆขยายเป็น7เป็น6ดาวนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับถูกเป๊ะๆเลยครับผมเขาเขียนว่า7ดาวนั่นเองนะครับ1ชนิดที่25ครั้งนั่นเองครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเลือกได้หรือเปล่านะ <coughs> อันนี้อยู่ที่ดาวเคราะห์นะผมสำหรับตัวซีกนะครับ ตอนนี้มีตัวเอเลนนะครับผมกับตัวของ <coughs> รีวายนะครับผมที่เป็นตัว9ดาวนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ไปโอ้โหอันนี้มาแบบว่าดูสวยเลยนะครับสำหรับ <coughs> พื้นจอนั่นเองนะครับผม ไปดูที่สะสมกันก่อนเลยนะครับ รอบนี้ผมว่าผมจะสุ่มแน่นอนครับแต่ว่าเรามาดูเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าผมจะได้ <coughs> Ranger ตัวไหนบ้างนะครับผม ผมอยากได้2ตัวเลยนะครับก็คือทั้งเอเลน แล้วก็ตัวของรีวายนั่นเองครับผมส่วนตัวอื่นผมยังไม่มีความสนใจนะครับแต่ว่าที่คิดคืออยากได้แน่ๆคือตัวเอเลนนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว9ดาวนะครับแล้วก็ตัวของรีวายนั่นเองครับผม <coughs> อันนี้จะขอพูดถึงตัวของอันต้าและแยกไปอีกทีหนึ่งที่ ความสามารถอื่นๆเลยแล้วกันนะครับผม <coughs> ฉันเป็นอิสระเอเลนนะครับผม FS อันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าเป็นการอัพเวอร์ชันหรือเปล่านะครับผมที่ตั้งชื่อมานะครับ เอเลนเป็นธาตุไม้สายพลังนั่นเองนะครับผมใช้แร่อยู่ที่ 1,670 นะครับ ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับผมเคลื่อนที่เร็วนั่นเองนะครับ <coughs> ค่าพลังโจมตีอันนี้จะไม่ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะผมจะไปอ่านเฉพาะช่วงที่แบบว่าเป็นการออกตัวแล้วกันนะครับผมว่า Ranger ใช้ skill ยังไงบ้างนั่นเองนะครับผม <coughs> ความเร็วอยู่143นะครับเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีนะผม143ความเร็วเคลื่อนที่108นะครับระยะโจมตี80นะ โอ้อันนี้ดีมากเลยนะครับ <coughs> รอเวลา skill ของ skill 1นะครับผม6วินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น skill ที่2จะเป็น12วินาทีอันนี้สับกันเลยนะครับผมปกติ skill 1เนี่ยจะเป็น12วินาทีนะครับผม skill 2เนี่ยจะเป็น เวลาที่แบบว่าน้อยลงนะครับแต่อันนี้สลับกันเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับไปพูดถึง skill หลักกันก่อนเลยนะครับผม <coughs> อันนี้เคลื่อนที่ศัตรูเป็นแนวหลังนะครับอันนี้จากที่ผมเคลื่อนที่ไปยังศัตรูนะครับผมอันนี้จากเท่าที่ผมดูเนี่ย มันจะคล้ายๆกับ ตัวของฉลามนั่นเองนะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะครับก็คือ skill ของ <coughs> บาวฉลามนะครับผมที่เข้าไปหาศัตรูนะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือ ทะลุตัวศัตรูเข้าไปนั่นเองนะครับผมทะลุศัตรูเข้าไปเรื่อยจนถึงป้อมนั่นเองนะครับแล้วก็ ยกเลิกทักษะอมตะ สร้างความเสียหาย 3,600% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นั่นเองนะครับ skill ที่2นั่นเองนะครับผมก็คือสร้าง barrier ในพื้นที่ เพิ่มพลังชีวิต300นะครับแล้วก็หลบ 40% อันนี้เหมือนพวก skill พื้นฐานธรรมดาธรรมดาเองนะครับเพราะว่า เห็นอยู่บ่อยๆก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> จะไปพูดถึง ร่างต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ฉันจะทำลายโลกนี้เอเลนนะครับผม ร่าง hyper นี้จะใช้แร่อยู่ที่ 1,530 นะครับส่วน ข้อมูลด้านในนะผมน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ รอ skill 1นะครับอยู่ที่ 6 วินาที ส่วน skill ที่ 2 เหลือ 9 วินาทีนั่นเองนะครับส่วนแรกก็ 1,530 นะครับ cooldown ตัวจะอยู่ที่ 13 วินั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดที่ skill 9 ดาวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า 2 อันเนี้ยมันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมสำหรับของ hyper นะครับจะต่างกันที่ skill นั่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าถึง skill 2 และ skill 3 ในเวลาเดียวกันเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ร่าง 9 ดาวนะครับผมชื่อไททันบรรพบุรุษนะครับเอเลน ใช้แร่อยู่ที่ 1,810 นั่นเองนะครับ skill อันนี้ผมว่ายังเท่าเดิมนะครับผมอ๋อจะเหมือนกับร่างของ hyper นะผมก็คือเพิ่มจาก 300 เป็น 400% นะครับเป็นเวลา 7 วิแล้วก็อัตราการหลบจาก 40% เป็น 60% เนี่ยก็ 7 วินั่นเองนะครับ <coughs> แต่ที่ต่างออกไปครับผมก็คือ อันนี้นะครับผมมันอยู่ในร่างของ hyper อยู่แล้วนะครับ จะเป็นการหยุด cooldown ของ Ranger นั่นเองนะครับผมทำให้ Ranger ออกช้าลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เมื่อรู้ว่าตายแน่ๆ 100% นะครับผมจะออกมา <coughs> ยืน แล้วก็จะมีค่าพลัง 70% นะครับผมส่วนอันนี้ก็จะฟื้นฟูแร่นั่นเองนะครับส่วนอันนี้พายุน้ำแข็งอันนี้แหละครับผมที่ผมมองว่าถ้าได้มาแล้วถือว่าคุ้มที่สุดนะครับผมก็คือ <coughs> ช่วงชิงระยะทางได้ค่อนข้างไวนะครับหลังจากที่เวลาโดนพายุน้ำแข็งซัดไปแล้วนะผมเขาจะสามารถวิ่งทะลุกลับมาได้ทันทีนะครับก็จะค่อนข้างกินระยะทางได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมโอกาสที่ทีมของเราจะแพ้ก็น้อยลงนั่นเองนะครับ ไปที่ตัวที่2เลยแล้วกันนะครับผม <coughs> หัวหน้าหน่วย ผู้ใส่ใจลูกน้องนะผมรีวายนะครับใช้แร่อ๋อเป็น Ranger ธาตุไฟสายว่องไวนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,420 อันนี้น่าจะเป็นตัวอันเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมสำหรับความสามารถนั่นเองนะครับ <coughs> แต่ที่ต่างออกไปนั่นเองครับผมที่เห็นแวบๆนะครับก็คืออันนี้นะครับผม และอันเก่าเนี่ยจะยังไม่มีความสามารถนี้นะครับก็ เท่าที่ผมเดาเอานะว่ามันจะเกี่ยวกับพวกแบบว่าความสามารถทางด้านการต้านไฟอะไรประเภทนั้นนะครับผมแต่อันนี้เมื่อเป็น9ดาวแล้วนะครับผมก็จะเป็นระบบใหม่แล้วนะครับ <coughs> โจมตีเร็วนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่เร็วนะครับ ระยะทาง310นั่นเองนะครับผม cooldown แรก7วินะครับ cooldown 2 12วินั่นเองครับ มาพูดถึง skill แรกกันบ้างนะครับผม เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านะครับ ยกเลิกภาวะอมตะ4วิ ขัดขวางการฟื้นฟู พลังชีวิตแบบต่อเนื่อง4วินาทีนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ <coughs> skill ที่2นะครับผมรีวายทำความสะอาดนะครับ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% เป็นเวลา10วิ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่120เป็นเวลา10วิ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อวินาที 40% เป็นเวลา10วินั่นเองนะครับผม หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับร่างอันต้านะครับผม <coughs> ไปดูร่าง hyper กันบ้างนะครับ อันนี้ขอไม่พูดถึงชื่อแล้วกันนะครับผม จะพูดถึงเรื่องแรกกันอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีความสามารถด้าน skill นะครับผมเพื่อประหยัดเวลานะฮะเองนะครับ <coughs> ร่างนี้นะครับของรีวายใช้แร่อยู่ที่ 1,300 นะครับ cooldown จะเหลือ7กับ9นะครับผม skill 1 7 skill 2 9นั่นเองนะครับ skill 1เหมือนเดิมนะครับผม skill 2ก็จะเพิ่มนั่นเองนะครับผม เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับผม 50% ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มจาก120เป็น150นั่นเองนะครับ <coughs> ส่วนพลังชีวิต จะเพิ่มจาก 40% เป็น 60% ทุกๆวินาทีเป็นเวลา7วินาทีนั่นเองนะครับ <coughs> ไปอันที่3กันเลยครับผม อันสุดท้ายของรีวายนั่นเองนะครับผม ใช้แร่อยู่ที่ 1,540 นะครับ ถ้าเทียบกับตัวของ เอเลนนะครับผมใช้แร่ต่างกันตั้ง300เลยนะครับ รีวายลดมาเยอะค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเทียบกับตัวของพระเอกนะครับก็ถือว่าใช้แร่ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่ต่างออกไปนั่นเองครับผมก็คือมีอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อ๋ออันนี้เหมือนกับของตัวของเอเลนเลยนะครับผมซึ่งก็คือ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับ <coughs> อ๋อเมื่อสักครู่ผมลืมให้ดูเอเลนนะครับผมว่าร่าง9ดาวเนี่ยใช้ cooldown เท่าไหร่นะครับผม cooldown อันนี้คือ7วินะครับเวลาออกตัวเมื่อ max แล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 วินาทีนะครับผมพูดง่ายก็คือประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ3วินาทีนั่นเองนะครับผม <coughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะครับสำหรับใคร ที่มี2ตัวนี้นะครับผมพูดได้เลยคำเดียวครับว่าโหดแน่นอนครับผม มาดู ฮันซี่นะครับผม อันนี้อ่านยากนิดนึงนะครับผมเนื่องจากพอพูดปุ๊บน้ำลายหลุดจากปากเลยนะครับ <coughs> นักวิจัยไททันฮันซี่นะครับเป็น Ranger สายไหวพริบใช้แร่อยู่ที่ 1,240 นั่นเองนะครับผม โจมตีช้าโจมตีปกตินะครับผมเคลื่อนที่ก็ปกตินั่นเองนะครับ ให้ดูกันก่อนครับผมเข้าดูข้อมูลก่อนนะแต่ผมค่อยๆเลื่อนนะครับ เดี๋ยวจะมองกันไม่ทันนะครับผม <coughs> อันนี้ระยะโจมตี350นะครับ โอ้12 วิทั้งคู่นั่นเองครับผมทั้ง skill 1ทั้ง skill 2นะครับอันนี้บอกได้เลยครับว่าเป็น Ranger ที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะ ความสามารถนั่นเองครับผมมันห่างกันมากเลยนะครับ <coughs> skill 1นะครับผมโจมตีด้วยใบมีดนะครับ ลดความเร็วของศัตรู 30% เป็นเวลา10 วินะครับลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู 30% เป็นเวลา10 วินาทีแล้วก็สร้างความเสียหาย 2,800% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผม skill ที่2นั่นเองครับ อาหารฝีมือฮันซี่นะครับ อันนี้เขียนด้านบวกแขพักพวกนั่นเองนะครับผม เพิ่มพลังป้องกันในพื้นที่ 40,000 หน่วยเป็นเวลา10 วินาทีนะครับเพิ่มต้านทักษะ 30% 10 วินาทีแล้วก็เพิ่มฟื้นฟู 80% ของพลังชีวิตนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ได้เขียนนะครับว่าเป็นเวลากี่วินาทีนั่นเองครับ <coughs> ร่างนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่9 วินาทีนั่นเองนะครับ ไปต่อร่างที่2กันครับผม ร่าง Hyper เลยแล้วกันนะครับ <coughs> หัวหน้าทหารทีมสำรวจฮันซี่นะครับผม ใช้แร่อยู่ที่ 1,140 นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเปิดต่างจากเดิมไปนิดนึงนะครับผม <coughs> cooldown เป็น12 กับ 9 นะครับผม skill 1ก็12นะครับผม skill 2 19นะครับเอ้ย skill 2 9นั่นเองนะครับ cooldown 13 วิครับผม ก็เป็นตัวธรรมดาแล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ความสามารถพิเศษคือฟื้นฟูนะผมหลังจากที่ตายไปแล้วจะ ยืนขึ้นมาพร้อมกับพลังชีวิตอีก 70% นั่นเองนะครับ <coughs> มาดูตัวต่อไปกันครับผมตัวอามินนะครับผม ไททันขนาดมหึมาอามินนะครับผมร่างนี้มีแปลงร่างเป็นไททันแล้วนะครับผม <coughs> ก็ใช้เป็น Ranger ธาตุไม้สายไหวพริบนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,680 นะผมเมื่อสักครู่ อาจจะพูดผิดอะไรไปบ้างนะผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ปกตินั่นเองครับ มาดูความสามารถกันครับผมว่าเขาจะ โจมตีระยะประมาณขนาดไหนนะครับผม <coughs> ความเร็วในการโจมตี167นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่690ถือว่าเดินช้าค่อนข้างช้านะครับผม ระยะโจมตี280อันนี้ถือว่าใกล้ถือว่าเข้าขั้นใกล้เลยนะครับผมเพราะปกติเนี่ยกลางๆจะอยู่ที่ประมาณ380นะครับหลังจากนั้นก็ถือว่าไกลนั่นเองครับผม แต่นี่ถือว่าค่อนข้างจะใกล้มากเลยนะครับ <coughs> skill 19 skill 29นั่นเองครับผม ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับที่ผมมองนะครับ <coughs> ถ้าเทียบกับฮันซี่แล้วนี่คือว่าคนละโลกกันเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ผมจะเผลอลืมมาถึงที่ร่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆผมต้องไปให้ดูร่างของอันต้าก่อนนะครับผม งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนจากร่างนี้แล้วเดี๋ยวไปร่างอันต้าแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้สับสนนั่นเองนะครับ <coughs> skill แรกนะผมปลดหลับให้สบายนะครับผม สร้างผลลบแก่ศัตรูนะครับ ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% 7 วินะครับ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู 30% 7 วิ สร้างความเสียหาย 300% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผม ทุกๆวินาทีเป็นเวลา 7 วินั่นเองนะครับ <coughs> skill ที่ 3 นั่นเองครับผม เปลี่ยนร่างเป็นไททันขนาดมหึมานะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 300% เป็นเวลา 7 วินะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำ 40% 7 วินาทีนะครับ โอ้โห ถือว่าเจ๋งเลยนะ สะท้อนความเสียหายของศัตรูนะครับผมที่ได้รับมา 100% และสะท้อนไปด้วยความเสียหายทางเวท 7 วินะครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามัน 9 วินาทีทั้งคู่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ใช้ได้พอสมควรนะครับผม <coughs> ไปที่ร่างอันต้าละกันนะครับ ร่างอันต้าใช้แร่อยู่ที่ 1,830 นั่นเองครับผม <coughs> มาดูด้านนี้เลยละกันนะครับ น่าจะเป็นอันนี้9กับ12นั่นเองครับผม เมื่อสักครู่นี้มันเป็น9กับ9นะครับ อันนี้เป็น9กับ12นั่นเองครับผม ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็คือ ตัวของ <coughs> ซีกนะครับ หัวหน้านักรบของมาเลนะครับผม อันนี้ไม่ใช่มาเลเซียนะครับ แต่เป็นมาเลเฉยๆนะครับผม <coughs> เป็น Ranger ธาตุน้ำสายพลังนะครับ ใช้แร่อยู่ที่ 950 นะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นไททันอีกเหมือนกันครับ อันนี้น่าสะสมมากเลยนะครับผม อะไรที่เป็นไททันเนี่ยผมค่อนข้างชอบสะสมนะครับ <coughs> โอ้ อ่านจาก skill พอได้อยู่นะครับผม อันนี้อาจจะรัดคิวไปหน่อยนะครับ <coughs> สร้างผลลัพธ์ได้แก่ศัตรูดังนี้นะครับผม สร้างความเสียหาย 2,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำให้โจมตีกระเด็นถอยหลังนั่นเองครับ skill ที่ 2 นั่นเองครับ ลด พลังโจมตีของศัตรู 25% ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู 15% เป็นเวลา 7 วินาที แล้วก็ลดความเสียหาย critical ของศัตรูลงนะครับผม 20% 7 วินาทีนั่นเองครับ <coughs> ไปดูด้านในกันบ้างนะครับผม ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้านั่นเองครับ ความเร็วในการโจมตีปกตินะ อะไรที่มันช้านั่นเองครับผม มันจะมีค่อนข้าง ความสามารถค่อนข้างเสียนะครับผม เพราะว่ากว่าจะเดินไปถึงเนี่ยก็โดนโจมตีตายกันก่อนแล้วนะครับ ระยะโจมตี 120 นั่นเองครับผม คือถ้าเลือดมันไม่เยอะนะครับ ออกไปก็ เหมือนไปเป็นหนังหน้าไฟครับผม ไปให้เขาโจมตีปุ๊บก็ตายปั๊บนะครับ ยังไม่ทันได้โจมตีศัตรูเลยนะครับผม โอ้ 12 วิคู่ครับ โอ้โห โหดกว่านั้นอีกครับผม ก็คือ <coughs> อันต้าทั่วไปนะครับ 12 วิ อันนี้อันต้าของเขานะครับผม 12 วิ ห่างเท่ากับ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัว hyper นั่นเองครับผม โหดมากๆเลยนะ <laughs> อะไรจะโหดขนาดนั้นนะครับผม ไปร่าง hyper เลยแล้วกันนะครับ <coughs> ร่าง hyper ใช้แร่เพิ่มขึ้น น่าจะน้อยลงมานะครับผม 870 นะครับ skill ได้กับ skill 2ก็เพิ่มมานิดนึงนะครับผม จาก 30 ขึ้นไป 40 นะครับ อัตราความแม่นยำ 20 เท่า น่าจะ 20 เท่าเดิมนะครับผม ส่วน critical จาก 25 เนี่ย ลดมาเป็นเพิ่ม 30 นะครับ นั่นเองนะครับ <coughs> ส่วนถ้าตายแล้วนะครับผมก็จะ ขัดขวางการได้รับแร่ธาตุนะครับผม ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนั่นเองนะครับ หลุด น่าจะหลุดนั่นเองครับผม <coughs> skill 3เลยแล้วกันนะครับผม ก็ดูไปแล้วเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดแปลกนะครับผม ไปดูกัน collabo นิดนึงครับผม ก่อนที่อีกแป๊บหนึ่งผมจะ ไปทำการสุ่มนั่นเองครับผม ตอนนี้กี่วินาทีแล้วเอ่ย 20 นาทีแล้วนะครับ <coughs> ก็พาไปดูอย่างเดียวก่อนนะครับผม เพราะว่า ถ้าผมสุ่มเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตัวมี 60 แล้วก็ รูบี้นะครับผมมี 1,500 รูบี้นะครับผม ตัวที่อยากได้จริงๆนะครับผมก็คือมีตัวนี้กับตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวอื่นผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะครับผม เมื่อสักครู่ไปดูในกลุ่มนั่นเองครับ เพื่อนของผมค่อนข้างจะได้ง่ายนะครับ เพื่อนในกลุ่มเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม ได้ตัวเอเลน แล้วก็ได้ตัวรีไวรู้สึกจะเห็นรีไวมีอยู่2ตัวนะครับผมที่เพื่อนผมได้นะครับ แล้วก็ จะเอามาโชว์นะครับผม ไม่รู้เอาของใครมาโชว์นะครับ แต่ว่าได้ครบทุกตัวเลยครับผม ค่อนข้างเหมือนจะได้ง่ายอยู่นะ ผมก็ขอให้ได้ครบทุกตัวเหมือนกันนะครับผม ด้วยแร่ด้วย รูบี้ทั้งหมด 1,500 นี้นะครับผม ส่วนเกียร์นั่นเองครับ ก็มาดูตามนี้นะครับผม เดือนนี้น่าจะไม่ได้สุ่มเกียร์นะครับผม น่าจะสุ่มแค่ตัวอย่างเดียวนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมมีตังค์เยอะๆนะครับผม ผมก็จะเอามาสุ่ม เกียร์บ้างนะครับ นั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์พอนะครับผม ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ <coughs> ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากจริงๆครับ ไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ